สวัสดีท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ Silver Bullet นะครับ ก็มาอยู่ในเกม Inazuma Eleven Go Strikers 2013 นะครับ คราวนี้เราจะมาเล่นทีมเทโคคุครับ เราจะมาเล่นทีมเคโคคุที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับ แบบว่าก็เลือกนักเตะที่อยู่เทโคคุและเคยอยู่เทโคคุมารวมตัวกันนะครับ เอาแต่คิดว่ามันจะโหดที่สุดอะตอนนี้เดี๋ยวเราไปเลือกคู่ต่อสู้ก่อนดีกว่านะ Fifth Sector ไปเลยครับ All Star Fifth นะครับครับ นี่คือนักเตะเทโคคุ All Star นะครับ ที่ผมได้เลือกมานะเดี๋ยวแก้ตำแหน่งนิดนึง ก็แต่ละตัวก็คุ้นหน้าทั้งนั้นครับ คือเทโคคุทั้งนั้นนะครับ โดมอนนี่ผมก็เอามันมาด้วยนะครับ คือเขาคืออดีตสมาชิกโรงเรียนเทโคคุนะครับ ก่อนที่เขาจะย้ายไปอยู่ไลมงเพื่อมาเป็น spy และกลายเป็นคนดีซะงั้นน่ะนี่ครับเทโคคุทั้งนั้นนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากครับ ดูก็รู้แล้วคือเทโคคุเนาะ ไม่ต้องแนะนำนักเตะหรอก มาไปเริ่มดีกว่า ก็การแข่งในครั้งนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าเราจะเสียเปรียบอยู่มากๆเลยทีเดียวเชียวนะครับ เพราะว่าทีม All Star Fifth Sector เนี่ยมันก็ โหดอะนะ แค่ดูก็รู้แล้วว่ามันน่าจะแบบว่าโหดอะไรประมาณนี้นะครับ เราต้องเล่นแบบรอบคอบนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวประเดิมด้วยกองหน้าสุดโหดนะครับซากุมะคุงครับอ้าวเหี้ย โอเค เฮ้ย เฮ้ย เพนกวินจักรพรรดิ ที่หนึ่งบัว ดูซะเพนกวินที่แข็งแกร่งที่สุดครับเพนกวินจักรพรรดิที่หนึ่งโอ้เจอกับไอ้สี่มือไฟอีกแล้วสี่มือไฟรับได้ โอ้ย สวยแล้วแม่งเอ้ยไม่เป็นไรเรามีอีกเอาละพี่เปียก ไอ้เหี้ยทำไมวิ่งเร็วกว่าจังวะใครก็ได้มานี่แล้วโอ้ยเร็วๆสิเดี๋ยวโดนแย่งเอ้ย มาแล้วครับโซนมรณะในตำนานเฮ้ยท่าจ้า เราไม่ได้เห็นกันนานเลยนะครับท่านี้ เดซโซน ไป ดูซีเดสโอ้ยใช้ท่าสองรับด้วยว่ะ เฮ้ยมีสิทธิ์จะลุ้นไหมเนี่ย บอสเดอร์ มันเกิดอะไรขึ้น นายพลาดเองนะที่ส่งบอลอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวใจเย็น โดมอนเราเก็บพลังไว้ดีกว่าครับ เราเก็บพลังโดมอนเอาไว้ใช้ยามจำเป็น ฮิโรโยสา what the fuck ไอ้เหี้ย โอ้วานไปจะขาด อะไรเนี่ยเจอวานนี่ห่าเอ้ยจะโดนเพนกวินแล้ว โอเคโอ้โหเหี้ยกิโดโคตรโหดเลยว่ะแต่บอลสวยมากครับ ตัวเดินมาบอมอยู่ที่ฟุโดครับเอ้ยโอ้ยเหี้ยมึงสไลด์อย่างนี้ นี่ขนาดกูวิ่งเร็วนะเนี่ย โอ้ดูดินี่ขนาดวิ่งเร็วนะเนี่ยมันวิ่งธรรมดามันวิ่งตามทันครับ ความจังไรครับ จังไรมากจังไรแมนนะพวกมึงอ่ะวันนี้ เอาละหลุดแล้ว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 มาเร็ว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 ซากุมะ ฟุโด พร้อมแล้วใช่ไหม เหินฟ้าเรียกเพนกวิน เพนกวินจักรพรรดิที่3ดู เพนกวินภาษาที่แข็งแกร่งที่สุดครับเพนกวินจักรพรรดิที่3แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าความรุนแรงมันจะเท่ากับที่1หรือเปล่า แต่ว่าเฮ้อ อะไรอ่ะ โอ้เทวายุเริงระบาดโหมมีคนใช้ท่านี้ได้เยอะมากเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยเฮียวิ่งเข้าไปแย่งไม่ได้ด้วย โอ้โล่งไอ้ห่าเอ้ยพักหลังนี่เล่นมากองหลังโล่งมากเลยเนาะ มาตกที่เปียกเปียกเปียกโอ้นี่เอ้ย ไรโอเคเราได้เปรียบอยู่จีมงกับซากุมะอยู่ไหม จีมง จีมงมาแล้วซากุมะมาพอดีต้องรีบยิง แม่งเอ้ยแม่งก็เปิดโหมดเข้ามาแย่งเราพอดีครับเราอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องรีบยิงโดยเร็วที่สุด เดซโซน ลูกนี้ครับถือว่าลูกนี้ก็ยังใหญ่นะครับแม่งใช้ท่าสองมารับ โอ้เดซโซนฝ่าไปไม่ได้ อะไรวะ นี่หน่อย อะไรเนี่ยวูไซโคน ลอยซะ ไซโคน เดี๋ยว มามีตัวยิงอีกตัวหนึ่งครับ หมกเม็ดมานานครับตัวนี้ ขอสักลูกว่าไม่เคยยิงประตูได้เลยกูเพนกวินจากพัชชีเจ็ด สายลุงเพนกวินครับดูครับว่ามันจะทำอะไรให้เราได้บ้างนะครับ โอ้โหโหโห มึงงัดท่าสามมาเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ มึงไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ปะวะจริงกูไม่มีอวตารนะเว้ย เย่อะไรของมึงเย่อะไรเย่อะไร โอ้เชิด โอ้เจอวานครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวยสวยสวยตัวนี้มันมีอวตารว่ะในร่างบอทมันมีอวตารไอ้คู่ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยอีกา เอ้ยอีกาโดนอีกายิงแน่เลยว่ะ มาเป็นเขี้ยวเล็บอีกแล้วโอ้ยิงก็โอ้ยไอ้เหี้ยแล้วท่าโอ้ยสวย ท่าสามหายครับท่านผู้ชม โอ้ ท่านเกนดาโดนทำลายประตูอ่ะ แม่งเอ้ย เชี่ยแล้วครับ อย่างนี้เรามีลูกอะไรต้องยิงครับเราไม่เน้นลูกประสานแล้วครับลูกประสานทำให้เสียพลังมากครับ คนอื่นรอฟุโด มาฟุโดเปิดประเดิมก่อน ดิ่งมรณะ เดสตุลสึก แม่งเอ้ยผู้รักษาประตูคนนี้มันก็หนึบมากด้วยนะครับ เหมือนจะหนึบที่สุดในเกมหรือเปล่า หรือว่ามันหนึบที่สุดในเกมจริงๆ เฮ้ยแต่พลังมันหมดแล้วครับ เราอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เกี่ยวอะไรกัน สะเทือนสะเทือน สะเทือนแล้วตัวยิงกูหมดพอดีเลยเวนโดมอนครับพระเอกโดมอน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 วิ่งไปยิงเองเลยดีกว่า มา ลองดูโดมอนสลาตันพันแปร ถ้ามันขึ้นมาพอดีอ่ะ โอ้โหมึง โถ่เว้ย What the fuck คูรวย ซากุมะซากุมะอยู่ไหนซากุมะขอลูกซอยซากุมะบอกกูขอลูกละ มาเร็วๆอีกแค่หนึ่งแต้มเว้ยซากุมะพลังก็จะมาพอดี ท่ามันหมดพอดีเว้ย เพนกวินจักรพรรดิที่7โอ้โหท่ามันมาพอดีอีกแล้ววะ อะไรวะไม่เกิดอะไรขึ้น โอ้โหไอ้ห่าแล้วแม่งรับซะแบบสมบูรณ์แบบเพอร์เฟกต์ที่ผาย เหี้ย โอ้โหโล่งอีกแล้ว โล่งอีกแล้ว โอ้ยโล่ง ดีมันยิงท่าหนึ่งครับ มันประมาทเราครับ แม่งดูถูกกูอย่างนี้กูไม่ชอบเลยท่าสามเกนดะ แม่งหายไปไหนวะกูหายไปไหนวะ บีดแฟงอ่ะ เฮ้ย แม่งเอ้ยถ้าเกนดะอย่าพลาดสิวะ มาจีมงก็ได้วะ ชื่อเฮียอะไรจีมง จีมงยิงไกลรัวกระสุนพิฆาต ฮึช่อ ดูครับ อ๋อท่าหมดพอดีครับ แต่ว่าโอ้ยเฮีย เฮ้ย ต่อเนื่อง สายโคน ตอนนี้เน้นต่อเนื่องครับ ต่อเนื่องแบบไอ้เหี้ยแดงมาโดนแย่ง นี่แน่รู้จักฮิโดไหมโอเวลาหมดครับครึ่งแรก มาครับเดี๋ยวเรามาต่อที่ครึ่งหลังกันเลยละกันนะครับไอ้ห่าไม่อยากจะพูดเลยครับคือเทโคคุที่สมบูรณ์แบบของผมแม่งโดนนำไปซะแล้วอ่ะท่านผู้ชม โอ้ย holy shit นี่แหละ มาซากุมะครับซากุมะโมโหครับซากุมะโมโหยิงไกลแม่งเลย นี่แน่ เพนกวินจักรพรรดิที่7ดูซิท่าเมื่อกี้มันหมดแล้วมันใช้มือเปล่ารับท่ามันจะมาไหมท่ามันมาซะงั้น มันเกิดอะไรขึ้น เข้าไปโอ้โห what the fuck ถ้าหมดจริงๆแล้วถ้าแม่งแบบว่ามันขึ้นมาพอดีกูจะเลิกเล่นแม่งแล้ว พลังตัวใหญ่ ฝ่าพิภพ มา วะ ตัวนี้แหละขอยิงสักลูกเถอะวะกูไม่มีเรตติ้งเลยครับตอนนี้เรตติ้งกูไม่ขึ้นเลย เพนกวินเดี๋ยวพัดที่7ดูครับดูครับท่ามันหมดจริง ดี yes yes ดีมากครับโอเคเพนกวินจักรพรรดิที่7ของนักเรียนคนไหนวะชื่ออะไรวะไม่รู้เว้ยแต่ครูรุ่นใหม่นะครับก็ทำประตูให้เราได้แล้วครับ1ลูก กูก็จะโดนมันยิงอีกรอบหนึ่งฝันไปเถอะไอ้ห่ากูไม่ให้มึงยิงหรอกไอ้สโคกดาร์ก มาโอ้ยเฮีย เฮ้ยฟิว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 โอเค ยอฟิวสังหาร ยอดเยี่ยม เจริญละ โอเคใช้โซนก็ได้วะ ใช้โซนมรณะก็ได้ครับ มาซากุมะจีมง ซากุมะจีมง มาโดดไปเลยทุกเรา ผู้ชมหมุนหมุนหมุนโอ้โหแม่งไม่เวียนหัวกันหรือไงวะท่าอย่างเงี้ย เดดโซน เอ้ย มาเดดโซนใกล้ๆเลยครับปะทะกับท่าที่2ของมันครับ แม่งก็เตะบอลแตกเหมือนเดิมกูว่าแล้ว แม่ง จริงๆแล้วผมคิดว่าเทโกคุทีมนี้มันคือสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะ แต่ว่าคู่ต่อสู้มันเก่งเกินว่ะ ไอ้เหี้ยเก่งจะไม่รู้จะพูดยังไงวะล่ะเนี่ยขนาดแบบโอ้โหฟุโดคิโดนะเนี่ย อะไรค่าอะไร โอ้มึงก็ดูถูกกูซะเนาะ บาซูก้าอะไรฮะแค่ใช้หัวหม่งมาบาซูคงบาซูก้านะไอ้หำ เจอนี่หน่อย โลกกำบัง กระจอกมากครับ อ่ะของไอ้คิโดมาคิโดเราจะต้องไม่พลาดนะครับท่านี้โอ้โหริโชโฮ ไอ้ห่ากองหลังแม่งยุเยียมากครับท่าน เร็วๆเร็วๆก่อนที่ท่ามันจะเต็มงานก่อนที่ท่ามันจะมาโบกกูไอ้เหี้ยนี่ขนาดผมวิ่งเร็วแล้วนะมันวิ่งธรรมดามันเสียบตูดผมโดนอ่ะ ดูความจังไรเด เอาวุ้ยฟันโก้ โอเค ฟูโดกูสถานการณ์ให้เราได้ครับสไลด์สังหาร คิโดให้โอกาสมึงอีกรอบมึงนะอีดอก ฮะ ซากุมะฟูโดไอ้เหี้ยโอ้ยซวยอีกแล้วสัตว์ แม่ง โอ้โหเป็นฟินจากพาร์ทที่3ไอ้ห่าจะพังงาดไอ้เหี้ยเจออีกแล้วท่านี้อีกแล้วเจอท่านี้อีกแล้ว fuck you จั่ว เฮ้อ เจริญมากเกนดะโอ้โหเกนดะไม่มีทางรับได้แน่เลยครับถ้าจะรับร่างอวตารแบบเพียวๆอย่างนี้ผมว่ายอมตายซะดีกว่า โอ้ยเฮียยิงอย่างแรงเลยชิบหาย ทำดีที่สุดแล้ววะ จะยอมแพ้ไหมเนี่ยฮะ กูไม่ยอมกูไม่ยอมกูไม่ยอม ออกมาเสมอก็ยังดีเพนกวินพัดที่7โอ้ยไอ้เหี้ยกูไปกดเตะสับพัทบาย ตากากกว่าเดิมใช่ไหมเนี่ยบ้าเอ้ยทุเรศมากเลย ทุเรศอ่ะไอ้เหี้ย เราต้องเล่นแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับซากุมะต้องลุยแล้ว ต้องลุยแล้วอวตารของมึงอ่ะกูจะทำลายด้วยเพนกวินจักรพรรดิที่1เฮ้ยเจอไปดีไปดอยเพนกวินจักรพรรดิที่1ดูโอ้มันใช้ท่า2ครับ เราก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าสิท่านี้ ที่1เลยนะเว้ยอุ้ย มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นวะ จังโอ้ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงจังเลย ถ้ากูก็ไม่ได้จะแบบว่าผู้รักษาประตูจะโหดหรือจะเก่งอะไรขนาดนั้น บ้าเอ้ยสวยแล้ว เอาแล้วมีท่าอะไรต้องยิงครับมีท่าอะไรต้องรีบยิงครับตอนนี้ ไม่มีหาอะไรกูใช้แล้วครับตอนนี้ไอ้เวน ต้องใช้เดสโซนดีไหมอะ เอ้ย เพนกวินที่3ไหม ดูฟูโดดีกว่า มาฟูโดมาพอดีไอ้เหี้ยมึงส่งบอลกันอย่างนี้ มันเล่นบอลอบตไป โอ้ โหมึงต้องใช้ว่าตาเลยเชียว What the fuck เอ้ย มาเธอฟักสัตว์ มา ไหนๆก็จะหมดเวลาแล้วครับเหลือไม่กี่นาทีครับขอลุยที่เดสโซนแล้วต่อด้วย เพนกวินที่3แล้วกันครับก่อนอื่นต้องประเดิมด้วยเดสโซนก่อน เดซโซน มา กูรู้ มึงใช้ท่าอะไรมึงก็รับได้ครับ นอกจากพลังมึงจะหมด แต่พลังมึงไม่เคยหมด ไอ้ห่ำเอ้ย พลังมึงกลับขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มเรื่อยๆ ไอ้เวนนี่ โอ้เชิด เอาว่าโอกาสเจี้ยเอ้ย โอกาสสุดท้ายแล้ว มึงยังจะมาแย่งบอลกูอีก มึงจะมาตัด เรตติ้งกูอย่างนี้ไม่ได้ละมึงโชว์ความเป็นผู้นำเร็วๆเร็วๆสิพวกมึงอ่ะ สักลูก สักลูก จองมา เพนกวินเจ้าพัดที่3 ควย ทำไมถ้ามึงใช้ต่อเนื่องยีไม่มีหมดเลยไงโอ้โหแค่เห็นอย่างนี้ก็เซ็งแล้ว แม่งเอ้ยพูดไม่ถูกเลยโกไอ้เหี้ย อุตส่าห์จัดทีมแต่โกคูสุดเท่มา แม่งเอ้ยแพ้เป็นท่า มันเป็นความผิดของเกนดะนี่แหละความผิดของผมด้วยนะครับที่ไม่เอาบีดแฟงใส่มาตั้งแต่แรกแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่รับประกันว่าจะรับได้ครับขนาดใส่มาแล้วยังโดนแม่งยิงเลยอ่ะ แม่ง เหี้ย โอ้หมดเวลาครับ แพ้2-1ครับทีมเทโคคุครับ All Star ทีมเทโคคุไอ้เหี้ยแพ้ได้ไงวะเทโคคุนะเว้ย แม่งเอ้ย โอเคแล้วต้องจบแต่เพียงเท่านี้แหละครับคลิปนี้ก็อยากให้ผมได้ทีมอะไรคอมเมนต์ไปใต้คลิปนะครับ ดูคลิปหลังที่จะมวนด้านขวาคลิปนี้หรือท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ